หมอลำเสียงอีสานรับโชคดียกวงทรัพย์ไปตามตามกันหลังพ่อหลอดให้โชคเลขอายุ 71 ส่วนแม่นกน้อย ถูกลอตเตอรี่ 15 ใบ ผ่านไปแล้วสำหรับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 16 เมษายน 2566 หรือวันหวยออกวันที่ 16 เมษายน 66 โดยรางวัลที่ 1 หมายเลข 984906 รางวัลเลขหน้า 3 ตัวหมายเลข 670678 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวหมายเลข 797551 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 71 ซึ่งต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ถูกรางวัลทุกท่านด้วยล่าสุด หมอลำคณะเสียงอีสานโชคดียกวงรับทรัพย์ไปตามตามกัน ทางด้านแม่นกน้อยอุไรพรเปิดใจว่าก่อนเสียชีวิตเมื่อวันที่ 12 เมษายน 2566 นายมายกิจชิงหลวงหรือพ่อหลอดเสียงอีสานอายุ 71 ปีพูดสั่งเสียไว้ว่าให้ซื้อเลขอายุ 71 ของตนและตอนนั้นยังบอกอีกว่าอยากกลับมาหลับอย่างสงบที่บ้านลูกหลานจึงทำตามคำสั่งเสีย จนมาวันที่ 16 เมษายน 2566 ที่ผ่านมาหลังจากที่ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 16 เมษายน 66 ออกแล้ว ปรากฏว่าเลขอายุของพ่อหลอดเสียงอีสานอายุ 71 ปีก็ออกเป็นรางวัลเลขท้าย 2 ตัว 71 ซึ่งทางด้าน แม่นกน้อยถูกรางวัลทั้งหมด 15 ใบ ส่วนคนอื่นๆในวงเสียงอีสานก็ถูกหวยตัวเลขดังกล่าวกันทั่วหน้า